สวัสดีครับผม Nik Rc Hobby นะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้แบตเตอรี่นะครับ มีคนถามมาว่าแบตเตอรี่ใช้กับเครื่องบินได้กี่นาทีนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเครื่องบินตัวนี้นะครับ เป็นเครื่องบิน F117 กับแบตตัวนี้ที่ผม นำมาจำหน่ายนะครับทางร้าน ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 2,200 มิลลิแอมเป็นแบต 3 เซลล์นะครับ 35C ที่ใช้เล่นกับเครื่องบิน F117 ถ้าเล่นอัดประมาณ 100%หรือประมาณ 50% ครับ ก็จะเล่นได้ประมาณ 4-5 นาทีครับผม แต่ถ้าเล่นกับเครื่องบินตัวนี้เครื่องบินเทรนเนอร์ ก็จะได้ประมาณ 8 ถึง 15 นาทีครับ แล้วแต่เราจะเล่นในอัตราที่คันเร่งเราโยก stick ครับผม ถ้าโยกประมาณ 100%ก็ได้ประมาณ 8 นาทีครับ แต่ถ้าเล่นเป็นเบาๆก็น่าจะได้ประมาณ 15 นาทีครับผม อันนี้มาแนะนำแบตเตอรี่นะครับ ที่ใช้เล่นเครื่องบิน ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ